จีแล้วก็เพจเทคนิคขายดี by ขจี Princess of Sales นะคะ วันนี้จีจะมาให้เทคนิคเนาะเกี่ยวกับว่าถ้าเรามีเรื่องที่ไม่สบายใจหรือไม่ได้อย่างใจเกิดขึ้นเราจะมีวิธีจัดการกับมันยังไงนะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวจีแหละ เกิดขึ้นกับพี่ที่รู้จักกันนะคะ ในออฟฟิศแหละ พอดีเขามีปัญหาส่วนตัวนะคะ เป็นเกี่ยวกับ มันกระทบเรื่องงานด้วยแหละ เป็นเรื่องของชีวิตคู่เนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่ปัญหาโลกแตกมาก แล้วก็มันเป็นอะไรที่มันจะบั่นทอนสำหรับเราที่เป็นชาว เป็นคนวัยกลางคนวัยกำลังทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้มีปัญหาเรื่องของความรักเรื่องของมือที่3เนี่ยจีเชื่อว่าจะต้องหนักใจทุกคนนะคะ วันนี้จีก็เลยจะมาให้เทคนิคว่าเราจะทำยังไงดีถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วมันทำให้เราท้อหดหู่แล้วก็แบบไม่มีกำลังใจจะทำงานนะคะ เทคนิคที่จีจะให้อ่ะจริง ๆ แล้วมันก็ไม่เชิงเป็นเทคนิคอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จีทำแล้วก็ได้ผลนะคะ คืออย่างสมมุติว่า ถ้าสมมติว่าคนรักของเราเนี่ยเขาเกิดแบบนอกใจเราหรือว่าไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งเหตุที่อาจจะเกิดได้ใช่ไหมคะแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องใจแป้วทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับเราถูกทรยศอ่ะทำไมเราถึงต้องถูกทรยศจากคนที่เราไว้ใจที่สุดแล้วมันจะเกิดคำถามกับตัวเองว่าเราไม่ดีตรงไหนหรอทำไมเธอถึงต้องไปมีคนอื่น มีฉันคนเดียวไม่ได้หรอฉันผิดอะไรถูกไหมคะมันก็จะมีคำถามแบบนี้ขึ้นในหัวอยู่ตลอด ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จีจะให้อะค่ะ ก็คือว่าจีจะบอกว่าเราอะอย่าไปนึกโทษตัวเองนะคะ เราอย่าไปคิดว่าเอ๊ะเราเป็นสาเหตุของเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่าการที่คนรักของเรานอกใจอะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงนะคะ บางทีมันไม่ได้เป็น สาเหตุมาจากเราอะนึกออกปะคือคนมันจะไปมีคนอื่นอะมันไปมีได้ด้วยตัวมันเองบางทีมันไม่เกี่ยวกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยอะเรา อย่าไปคิดว่าเราอะเป็นต้นเหตุของการที่ฉันไม่ดี แล้วก็เธอถึงไปมีคนใหม่ เพราะว่าการคิดแบบนั้นมันจะทำให้เราอะลุกดาวตัวเองและสูญเสียความมั่นใจสูญเสียทุกสิ่ง ไม่เป็นอันทำการทำงานอะไร แล้วก็จะมานั่งทุกข์ใจท้อใจคือเอาเป็นว่ามันมีแต่ลบอะค่ะ จีไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเนาะจีรู้ว่ามันทำได้ยากนะคะ แต่ว่าเหมือนกับค่อยๆค่อยๆคิดอะค่อยๆโฟกัสมันนะคะว่า ปัญหาคือถ้าอะไรที่เราทำไม่ดีผิดตรงไหนเนี่ย เราก็จะได้มีเวลาตรงนี้ในการปรับปรุงและพิจารณาตัวเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราแน่ใจอย่างเงี้ยเราก็อาจจะคุยกันหรือให้เขาเลือก แต่จีเชื่อว่ามันจะต้องมีภาวะที่คาราคาซังกันทุกคนแหละทุกคู่ ทีนี้ระหว่างเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันยังเคลียร์กันไม่จบ แล้วก็เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง มันจะไปทางไหน แล้วเหมือนกับเราก็ไม่รู้ว่าคนของเราจะเลือกเราไหมหรือจะเลือกคนอื่นอะไรมันอยู่ในช่วงสับสนนะคะเทคนิคที่จีจะให้ก็คือว่า สิ่งที่จีทำนะ ก็คือจีนั่งสมาธิ คือจีรู้ว่าทุกคนบอกว่าโหยน้องจีมันพูดยากมันทำยากจีบอกว่าจริง ๆ ค่ะมันทำยาก ต่อให้นั่งสมาธิก็นั่งฟุ้งซ่านนั่งคิด คือจีจะบอกว่าถ้าคิดอะค่ะคิดไปเลย ฟุ้งซ่านอะฟุ้งซ่านไปเลยเอาให้เต็มที่ เพราะว่าถ้ากายเราสำรวมอะค่ะ เรานิ่งนิ่งสักระยะหนึ่งนะ ให้เราฟุ้งสัก10 นาทีอะพอไปสักระยะหนึ่งนะมันจะนิ่งแล้วมันจะคิดไม่ออกมันจะหมดเรื่องคิดค่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าใครที่นั่งสมาธิมาในระดับหนึ่งอะถ้าคนที่ไม่เคยนั่งเลยอาจจะยากนิดนึงคือเหมือนต้องฝืนตัวเองค่ะมันต้องบังคับตัวเอง แต่เชื่อจีไหมว่าพอเราจิตเราสงบอะค่ะพอเราหมดเรื่องคิดเราคิดจนเราไม่รู้จะคิดทางไหนแล้วอะมันไม่มีทางออกถูกไหมคะ แล้วเราไม่ได้เป็นคนที่ กำหนดเขาเรียกอะไรอะเราไม่ได้เราควบคุมไม่ได้เอางี้ดีกว่า คือเราไม่สามารถควบคุมให้คนที่เรารักเขาจะเลือกเราหรือจะเลือกคนนั้นอะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นคนรักเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ ทีเนี้ยจีสิ่งที่จะบอกคือเราอะควบคุมใจตัวเองได้ จีจะบอกว่าการนั่งสมาธิอะค่ะ มันเป็นอะไรที่จะทำให้สมมุตินะคะ วันหนึ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปทางไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักเรื่องส่วนตัวนะ หรือรวมกระทั่งเรื่องงานเราออกจากงาน หรือจะเอาสินค้านี้มาขายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยจีจะบอกเลยว่าการนั่งสมาธิอะแล้วคุณจิตแน่วแน่เนี่ยมันจะทำให้ทุกๆการเลือกการตัดสินใจของคุณนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อันนี้จีพูดจริง ๆ เลย ถ้าใครจะเชื่อก็เชื่อ ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นสิ่งที่จีทำแล้วก็ได้ผลทุกครั้ง แล้วก็เวลาในทุกครั้งเวลาที่จีตัดสินใจแหละจะเลือกอะไรสักอย่างแล้วจีไม่รู้ว่ามันควรไปทางไหนดีซ้ายดีหรือขวาดีอะจีก็มักจะใช้การนั่งสมาธินี่แหละ แล้วก็ใช้จิตพุ่งโฟกัสไปว่าขอให้สิ่งที่ฉันเลือกเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ขอให้สิ่งที่ฉันตัดสินใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย แล้วไม่ว่าเราเลือกอะไรนะ ธรรมชาติจัดสรรเลย สิ่งนั้นอาจจะดีที่สุดเสมอนะจีเชื่อว่าหลาย ๆ คนอะ get ในสิ่งที่จีพูดแล้วก็เข้าใจนะคะ เข้าใจสิ่งที่จีหมายความถึงนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือ2เทคนิคที่จีจะให้นั่นแหละก็คือ1ก็คือ อย่าไปตอกย้ำตัวเอง อย่าไปตั้งคำถามตัวเองว่าฉันผิดตรงไหน เพราะฉันหรือเปล่าฉันไม่ดี มันจะทำให้เรารู้สึกแย่2ก็คือให้นั่งสมาธินะคะ การนั่งสมาธิจะช่วยได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับจีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ส่งคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วก็คนที่คุณหวังดี ถ้าเขากำลังมีปัญหานี้อยู่อะไรเงี้ยถือว่าเป็นการช่วยเขาเนาะได้ค่ะสำหรับวันนี้จีต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ